สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องโครงหลังคาเหล็ก ที่มุงด้วยแผ่นปิงปองนะครับ แผ่นปิงปองที่มีความหนา10 เซนนะครับอันนี้ผมจะเอามาให้ดูตัวอย่างนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็นเสาเหล็กนะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหรือหมาแงนที่เราเรียกกันนะครับ เอาเป็นงานแบบบ้านๆนะครับคือผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญงานมากนะครับเรื่องแผ่นปิงปองนะครับ แต่ว่าผมจะมาทำโครงเหล็กให้ดูนะครับว่าโครงเหล็กนี่จะใช้ยังไงนะครับผมถึงจะโอเคอยู่ครับเอาเป็นแนวทางนะครับบ้านเป็นบ้าน2ห้องนอนนะ1ห้องครัว1ห้องน้ำ1ห้องโถงมีระเบียงหน้าบ้านพื้นที่เนี่ย80 ตารางเมตรบ้านหน้ากว้าง7 เมตรนะครับผม ตัวนี้ความลึกของ ในห้องนอนก็ห้องละ3 เมตร 50 คูณ3 เมตร 50ผมจะเอาตัวอย่างเป็นเสาเหล็กนะครับผมเป็นเสาเหล็กผมจะเอาเหล็กกล่อง4 นิ้วคูณ4 นิ้วที่มีความหนา 1.8 มิลนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูไม่ได้ให้ดูขั้นตอนการติดตั้งเสานะ ผมเลยไม่มีขั้นตอนการติดตั้งเสาว่าต้องค้ำยันอะไรยังไงผมตัดมาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยาวไป เสาทั้งหมดจะใช้15ต้นนะครับจะใช้เหล็กทั้งหมด15เส้น11เส้นนะโทษที เสาหน้าจะสูง3 เมตรนะจะมีอาเสวิ่งขวางนะครับเสาหน้า ของผมจะทำเป็นมีอาเสวิ่งขวางไปตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ลำดับถัดมาเสาในห้องนะครับตัวที่2แถวที่2จะไม่มีอาเสนะครับจะสูงที่3 เมตร 40 เซนนะครับผม คือดั้งข้างหน้านะครับดั้งจะสูงอีก80 เซนนะครับคือหลังจากบนอาเสไปนะครับข้างหน้ามันจะมีอาเสตัวหนึ่ง เอาไว้รับแผ่นหลังคานะครับเดี๋ยวมาดูในคลิปเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม ส่วนเสาระเบียงก็เหมือนกันเสาระเบียงก็จะสูงอยู่ที่2 เมตร 60นะครับประมาณนี้จากพื้นถึงท้องฝ้า ไม่มีฝ้านะโทษทีถึงท้องหลังคานะครับคือหลังคาของ ปิงปองเนี่ยจะไม่ต้องมีฝ้านะครับเพราะว่าแผ่นเนี่ยจะมีโฟมอัดอยู่แล้วนะครับคือเย็นมากนะครับไม่ต้องติดฝ้าเลยนะครับแต่ว่าบ้านก็จะดูโปร่งๆดีนะ แล้วก็ดีหลายอย่างนะครับคือเหล็กก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับเนี่ยเสาตัวที่3ก็ จะสูงประมาณ3 เมตรนะจากพื้นถึงหลังเพจนะ เนี่ยครับอยู่ประมาณนี้ส่วนเสาหลังสุดเนี่ย ทางห้องครัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ270กว่า273ประมาณนี้ ตามแนว slope หลังคาของหน้างานนะครับผมคืออันนี้ตัวเลขนี้หน้างานอาจจะไม่แน่นอนนะพื้นอาจจะสูงต่ำกว่ากันบ้างแต่ว่า เราแนว slope ตามจันทันของตัวบ้านเลยนะครับผม อันนี้ผมมาให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมก็ เรื่องคุณภาพหรืออะไรของแผ่นหลังคาเนี่ยผมอาจจะไม่ชำนาญนะครับต้องสอบถามทางผู้ผลิตผู้ขายนะครับผม เนี่ยครับอาเสตัวหน้าต้องมีอย่างนี้นะคือ เสาจะได้ ประหยัดเสาต้นหนึ่ง6 เมตรเราจะตัดได้2ต้นนะครับนี่อย่างเงี้ยจะใช้เหล็กทั้งหมด11เส้นนะทำเสา เราจะวิ่งอาเสคาดเพราะว่าอาเสตัวนี้เอาไว้เป็น อาเสตัวหน้าเมื่อกี้นะเอาไว้เป็นแปรไปในตัวด้วยส่วนตัวนี้ที่ลูกศรชี้ก็จะเป็นจันทันแล้วก็เป็นอาเสในตัวเหมือนกัน เพราะจะยึดหัวเสาโดยที่เราไม่ต้องมีอาเสคาดคอนะ จะเป็นเหล็กใช้เหล็กประหยัดมากนะครับผมจะเหล็กง่ายมากทำงานง่ายนะครับ การทำติดแผ่นปิงปองเนี่ยจะทำโครงเหล็กไม่เยอะนะครับ อันนี้ผมจะไม่ให้ค้ำยันไม่เอาค้ำยันให้ดูนะครับเดี๋ยวจะรก เวลาเราติดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเป็นจันทันแล้วก็เป็นอาเสในตัวตัวนี้จะวิ่งยาวเลย คือหางจะไม่มีโผล่นะอันนี้ในแบบเดี๋ยวผมจะต้องตัดออกนะครับ หางกับหน้าเนี่ยจะไม่มีโผล่เลยนะครับผม หลังค่ะจะมีโผล่แค่ด้านข้างนะครับผมส่วนด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไม่ต้องมีนะเนี่ยอย่างนี้เลย คือตัวที่ลูกศรชี้ลงก็จะเป็นอาเสแล้วก็เป็นแปรในตัวคือเหล็กเราจะวิ่งหลังนี่เท่ากันหมดเลยนะครับ เหล็กหลังเท่ากันหมดส่วนยื่นข้างเนี่ย เราเอาตัว แผ่น76เซนนะครับลองไปหารดูนะครับผม ว่ามันจะใช้กี่แผ่นเราก็ตัดตัวข้างออกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ8เมตร36เซนเนี่ยจะพอดีเลยนะครับผม ของแผ่นนะครับ เนี่ยครับอาเสตัวนี้ต้องใส่คือที่ใส่ไว้เพราะว่าให้แผ่นตัวระเบียงเนี่ยจะได้ไปนั่งนะแผ่นหลังคา และเวลาเราทำแฟลชชิ่งหรืออะไรน้ำจะได้ไม่เข้าไปในบ้านนะครับถ้าเราเป็นแผ่นผนังหรือผนังขึ้นไปทีเดียวเนี่ยน้ำอาจจะซึมเข้าไปในบ้านได้นะครับผม ถ้าเป็นแผ่นแบบเดียวลงไปถึงพื้นเลยนะครับ อันนี้คือวัสดุที่ทำผนังผมยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ ก็ลองไปเลือกเอานะครับผมว่าวัสดุทำผนังเอาอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยระเบียงหน้าก็จะมีจันทันก็อย่างที่ว่านะครับจันทันก็จะเป็นอาเสในตัวนะครับ วิ่งเหล็กประหยัดมากนะครับเนี่ยแค่นี้ฮะเหมือนอย่างในรูปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับแต่วิ่งเหล็กให้เป็นแนวเดียวกันนะครับเป็นหลังเสมอกันท้องเสมอกัน เพื่อจะโชว์เหล็กไปในตัว ส่วนที่จะติดโคมไฟก็แล้วแต่ว่าเราจะเสริมด้วยเหล็กอะไรก็ได้นะครับในห้องนะครับ คือบ้านที่เป็นรูปแบบนี้นะครับเนี่ย รูปแบบทรงหมาแหงนหรือโมเดิร์นที่เราว่ากันนะครับที่เราเรียกกันนะ เนี่ยครับ หลังคาชายหลังคาปลายเหล็กเมื่อกี้ก็จะไม่มีแล้วนะเนี่ยตัวนี้ที่วงกลมวงกลมก็จะเป็นจันทันและก็เป็นอาเสในตัวเหมือนกันนะครับก็จะยึดหัวเสาไปหมดเลย เนี่ยครับรูปแบบอย่างนี้เลย ใช้เหล็กประหยัดมากเนี่ยช่องหนึ่งช่องหนึ่งเนี่ย ใช้เหล็กไม่กี่เส้นเองนะครับ เนี่ยครับที่วงกลมเหมือนกันก็จะเป็นอาเสเป็นแปรไปในตัวเหมือนกัน เนี่ยครับง่ายๆเลย เนี่ยครับเป็นทั้งอาเสทั้งแปรนะครับ เวลาเราวิ่งหลังคาเราติดแผ่นหลังคาปุ๊บท้องเหล็กก็จะมองเห็นสวยงามนะครับคือเหล็กเราจะไปใช้อย่างอื่นก็ได้เป็นเหล็กดำมาทาสีขาวก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะ เนี่ยครับส่วนที่ลูกศรที่ลงเหลืองๆคือถ้าเราวิ่งโคมไฟนะ ก็วิ่งตรงนี้ได้เลยนะครับระหว่างกลางนะเราก็อาจจะเอาเหล็กนิ้วครึ่งหรือเหล็กอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ให้ดูในรายละเอียดจำนวนราคาเหล็กทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกราคาด้วยนะครับว่า ทั้งหมดถ้าทำแบบนี้นะครับผมถ้าทำแบบนี้เนี่ย หมดค่าเหล็กไปประมาณเท่าไหร่หรือท่านใดที่มี แนวทางดีๆก็แนะนำด้วยนะครับผมอาจจะไม่ถูกซะทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าอันนี้เรื่องแผ่นหลังคาปิงปองเนี่ยผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ถ้าเมทัลชีทเนี่ยก็โอเคพอได้อยู่ นะครับผม แต่อันนี้เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมเผื่อท่านใดที่กำลังคิดจะทำโครงหลังคากับแผ่นปิงปองนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมถ้าท่านใดที่เห็นว่าผมไม่ถูกต้องก็ช่วยชี้แนะด้วยนะครับผม เนี่ยครับพอดีผมเป็นช่างสร้างบ้านเลยเรื่อง ทาง คุณภาพหรืออะไรของวัสดุนี่ผมอาจจะไม่รู้นะครับต้องสอบถามทางผู้ผลิตนะครับผมอันนี้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ใช่ไม่เข้าใจไม่รู้นะ คือไม่รู้จริงๆนะครับผม ว่าคุณภาพเนี่ยเขาจะได้ยังไงยังไงนะครับ แต่อย่างเมทัลชีทก็เหมือนกันนะครับเมทัลชีทก็หลายหลายแบบหลายราคาเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับรูปแบบโครงหลังคาเสร็จแล้วก็เท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะง่ายมาก เนี่ยครับผม ใช้เหล็กไม่เท่าไหร่ก็เสร็จแล้วนะครับทำงานง่ายง่ายมากนะครับทำงาน ไม่มีอะไรซับซ้อนนะเนี่ยส่วนตัวข้างที่เราจะยื่นนะครับจะยื่นอยู่ประมาณ70กว่าเซนนะครับผม เพื่อให้ ความกว้างของห้องใน7เมตรและยื่นออกมาเนี่ยให้ได้ทั้งหมดนี้8เมตร36นะครับเพื่อให้แผ่นลงตัวนะเวลาใส่ครอบใส่อะไรลงไปประมาณ8เมตร30กว่านะครับลองเอา76ไปคูณดูนะครับผมต่อแผ่นนะครับ คือระยะซ้อนเท่ากับเมทัลชีทนะ ก็ลองดูนะครับผม เนี่ยครับ ตัวแผ่นระเบียงนะตัวแผ่นหลังคาระเบียงจะต้องมีที่นั่งผมเลยต้องใส่อาเสไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวที่ว่านะตัวอาเสตัวหน้าก็จะเป็นแปรเป็นอาเสในตัวเวลาเราติด flashing หรือติดโครงผนังขึ้นไปก็จะง่าย น้ำก็จะไม่ย้อนเข้าไปข้างในบ้านนะครับผมเนี่ย ที่ลูกศรชี้นะครับผม เนี่ยครับ ก็แค่นี้ครับแผ่นผมเลยเอาเป็นสีออกน้ำตาลแดงมาให้ดูนะครับจริงๆแผ่นก็มีหลายสีนะครับติดรูปแบบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยครับท้องเหล็กก็จะเห็นเป็นสีออกขาวๆที่ผมใส่ดูเนี่ยสวยงามครับ เย็นเฉียบครับของปิงปองนะครับแต่ราคา ก็จะสูงกว่าแผ่นธรรมดาแต่ว่าโครงเหล็กก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากฝ้าก็ไม่ต้องตีฮะเดี๋ยวมาดู ค่าใช้จ่ายกันนะครับผมว่าที่ผมทำลักษณะนี้หมดประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ยหนึ่งชุดเจโบก็อยู่ประมาณ10,000แล้วก็พวกแผ่นเพลทหัวเสาก็อยู่ประมาณ 1,500 กันนี้ผมประมาณนะครับผม เหล็กเสาก็จะใช้อยู่11เส้นนะใช้มิล8นะเส้นหนึ่งอยู่ 1,160 บาทนะครับผม ราคาก็ประมาณ 12,700 นะผมอาจจะอ่านไม่ทันนะครับอาเสก็8เส้น 9,280 อยู่ประมาณนี้นะ นี่ราคาเหล็กเดือนกันยา 2565 นะครับ อันนี้เหล็กที่อุดรนะครับที่อุดรธานีนะครับลองเช็คดูได้ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเหล็กที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับผม20กว่ากิโลนะครับผมต่อเส้นนะครับ4 คูณ 4นะครับผมหนา 1.8 มิลเนี่ยใบตัดลวดเชื่อม 2,000 นะครับผม แล้วก็แปรที่เป็นอาเสในตัว 9,280 อยู่ประมาณนี้ ค่าเหล็กค่าวัสดุชุดนี้อยู่ประมาณ 45,000 นะครับประมาณนะครับผม อาจจะไปลดสเปคของลงหรือยังไงหรือไปเพิ่มก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าของผมที่ทำอยู่ประมาณนี้รูปแบบประมาณนี้นะ ราคาเดี๋ยวมาดูค่าแผ่นนะครับผม นี่ค่าแผ่นนะครับ แผ่นหลังคาเนี่ยครับผมเนี่ยใช้แผ่นหนา10 เซนนะครับผม เนี่ยครับความหนา10 เซนแผ่นหนึ่งเมตรหนึ่งก็ประมาณ750 บาทนะครับอันนี้ราคาตามแคตตาล็อกของทางร้านนะครับผม คือเนี่ยครับราคาแผ่นก็อยู่ประมาณ 120,000 นะครับค่าเหล็กอยู่ 45,000 อันนี้ตัวเล็กกลมๆนะ ก็อยู่ประมาณ 165,000 นะครับเนี่ยครับพอดูพอดี มีท่านหนึ่งบอกผมอยู่ครับเมื่อวานเนี่ยแกทำอยู่ที่บ้านนะครับกาฬสินธุ์ต้องขอบคุณมากนะครับ98 ตารางเมตร เนี่ยครับใช้หมดประมาณนี้นะค่าหลังคา 150,000 ก็อยู่สูสีกันนะครับ แต่ค่าเหล็กของแกจะประหยัดลงเยอะนะครับไม่ทราบว่าแกใช้เหล็กอะไรแกไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะ เนี่ยครับคิดว่าน่าจะพอเป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลังคิดจะทำโครงหลังคาแผ่นปิงปองนะครับผมก็ลองดูนะครับก็ประหยัดนะครับแล้วก็เรื่องเย็นหายห่วงนะครับเย็นมาก เงียบด้วยนะครับลองดูนะครับผม ครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม